อ๋อ มีจักดอก
สอง
สองดอก เอามาโชว์เบิ่ง
อุ้ย เขา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาพบกับช่องอิหยังเนาะ
พุทธเกษตรHomdin Channel
มื้อนี้เฮาสิมาหยังเนาะ
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดเนาะ มื้อนี้สิพาน้องกินเต็มมาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันหยุดเนาะ เพิ่นอยากมาเก็บเห็ด อ่ะ ไปกันเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ
มา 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 มาก่อนเด้อ มาทางพี้ มาทางพี้แล้ว
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อนเร็ว
เอาตัวนี้ก็ได้ เจอแล้ว
นะ
นู่น
นี่ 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 สองดอก
เดี๋ยวกันเด้อ
อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม
เห็นปะ ไหน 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 โอ้ย เห็ด
ด้วย
โอเค
สองดอก สองดอก
ทำเห็นแล้ว
ตัวนี้มันแก่แล้วเนี่ย เอาไม่ได้
อ๋อ ทางนี้ด้วย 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 มาทางพี้ มาทางพี้ โอ้ พี้ พี้ ทางพี้ ทางพี้ โอ้ย หลายดอกอยู่เต็มเลย ลุงบาทเลย น้องกินเต็มนะ นู่น นู่นก็มี นู่นก็มี นี่ก็มี เก็บทีละอัน ทีละอัน
อุ้ย อุ้ย
ไหน ไหน ไหน
อุ้ย หัวหลุด
หัวหลุด อ่ะ อ่ะ
น้องเขาหน่อยดีครับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่อยๆ ค่อยๆ เอามาทางนี้ มาทางนี้
แล้วทางนู้นล่ะ
นี่ นี่ ทางนี้ก่อน
ไหน
นี่ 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 นี่
อ๋อ เห็นแล้ว
อ่ะ เก็บ เก็บ เก็บดีๆ เก็บดีๆ เอาขามันออกนะ
นู่น
เออ อ่ะ เก็บ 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 เก็บ
ดูกล้องด้วย หันดูกล้องด้วย
อ่ะ มาทางนี้ มาทางนี้
แล้วดอกนี้ลุงเก็บเองนะ
อ่ะ อ่ะ เก็บตรงนี้ก่อน
ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน เอาไม้ออกก่อน อ่ะ เก็บ มันก็รกนิดนึงเนาะค่ะเนาะ โอ้ มันก็รกแน่เลย เก็บ เก็บ
พักขาก่อน
อ่ะ ขาออก อ้าว เก็บให้ตรงไหนมั่ง ไหน เอานี่ เอาเก็บเลย เอาขามันออกนำ โอ้ สวยงาม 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 เอาเก็บ อ่ะ
อย่าพึ่ง
อ้าว ค่อยๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ค่อยๆ เก็บ ใจเย็นๆ อ้าว มื้อนี้สิได้แกงบ่
ไม่รู้
ได้ติเนาะ ค่อยๆ เก็บอ้าว
อุ้ย
ใจเย็นๆ ใจเย็น
ๆ ได้ยินดู
อ้าว
แต่ไม้อะมันมาขัดขวาง
บ่ โอ้ มีไม้นำ อ่ะ ค่อยๆ หน่อยๆ เอาไว้เด้อ
อันเนี้ย เอาไว้
นี่ เออ เอาอันนั้นเอาอยู่ อันเล็กๆ กันเก็บไว้ เอาไว้มื้ออื่นนี่เอาอยู่ เท่านั้นเอาอยู่ ไป ไป เอาไป ไหน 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 เดี๋ยว
ว่า
เอาไป
มาดูคู่มา
อ่ะ ไหน ไหนบ่ โอ้ ไหนหลายดอกละ อ่ะ ไป เดินหน้าเลย
เนาะ เก็บเต็มมือเนาะ
เอามา เห็นบ่ เเห็นบ่
เปิดตัวนี้ออก เอานี่ไง
เอออ่ะเก็บอ่ะเปิดเอาเบิ้งเปิดใบตองเบิ้ง
นี่
อ๋อมีจักดอก
สอง
เอาดอกเอามาโชว์เบิ้ง
อุ้ยเขา หัวรุดนี่
ไหน ไปกันเลย
ตัวนั้นเขาต่อ
ไป มีอีกไหม อ้าวเห็นบ่เห็นหรือยังเนาะอ่ะไปเลย ไปไปไป
นั่งหันหน้าให้ป้าตาย
ไหน
นี่
โอ้ไหนดูสิเก็บเฮ็ดหยัง
เห็ด
เห็ดเพิงนกคุ้ม
เห็ดพึ่งนกคุ้ม
นกคุ้มนกคุ้ม
เห็นอีกวะไป
ขาแบบเนี้ย
ไหนสิ
เนี่ยลูกอะไร
ไหนโอ้ลูกยางนาเอาไปไหน
โคนนะเนี่ยไปเจอ
โอ้ไปเจอมาอ้าวหาอีก
นี่เลย
ไหนโอ้โหเห็ดอะไรเนาะ
เห็ดขาว
เห็ดขาวเอาเก็บ
อุ้ยอุ้ยทำไมเห็ดตับจากเขาห้ามตัดขาแล้วป้าตัน
เขาบอกว่า ตรงที่ขามันไม่มีเชื้ออะไรไม่มีอะไรไม่มีสปอร์เห็ดไม่ต้องตัดก็ได้ เห็ดตับเต่านะนี่เขาว่ากันเนาะเห็นปะ
ไม่ใช่
เอาไป
ตอนแรกเขาพูดใช่
เอาเจอยังจ๊ะเอาเจอแล้วเหรอเอาเก็บ
ป่านี่เหมือนคนนั่งเลย อันที่สอง
อ้าว
เอามาขาทิพย์ไว้อยู่เนี่ย
เออหาขาถิ่มไป
ดอกด้วย
โอ้ยหมัดตาดีจัง
ตาดีทำก็ตาดีเหมือนกันล่ะอันนั้นดอกนึงเก็บบ่หรือไว้บ่มืออื่น
มืออื่น
เอาเก็บเลย จับแล้วอ่ะมา
น้อง
น้องมันเล็กๆเลยไป
ไปกันเลย
ไปกันเลย
เบื่อ
เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อก็จะเก็บ
นี่สามสี่ดอกเอ้ย
ไปไป
มามา
ไปตามไปเลย
ตามมาเลยนั่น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 
อ่ะไป
เจอแล้ว
ไห โอ้ตาดีเว้ยเอาเก็บ
นู่นอีกแล้ว
อู้
นู่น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 
เก็บตัวนี้ก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
แอบ เฮ้ยอ่ะ
เก็บกันเก็บกัน แล้วฝนจะตก ไป
อันนี้ไม่เอาไหม
น้อยๆไม่เอาเล็กๆบ่ต้องเอา
นี่ไม่เอา
บ่เอาบ่เอาบ่เอาหน่อยๆเอาแต่ใหญ่ๆหน่อยๆไปกินมือหลังอ้าว
นู่นเดี๋ยวไปเก็บทั้งนู้นด้วย
ไป
แป๊บหนึ่งตี จะทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไร ไป ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเองเนาะ
ก็บอกจอบไปเอ๊ะ
ฝนเพิ่งตก
ตกอย่างตกไป หาเฮา
พอหามเห็นป้าตันรีบวิ่งมาทำไม
โอ้ เอาเจอยัง
เนี่ยหามเจอตั้งนานแล้ว
เอาไปเก็บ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 ฝนจะตกรีบหน่อย
เฮ้ย คน นี่จ้ะ
ไป
บอกแล้วว่าอย่ารีบเกิน
ไปทางไหนกัน
เห็ดแดง
ได้ไงแล้ว
มาดูพี่หามเจอ
เอารีบๆฝนจะตกนะจ๊ะ
รีบๆแล้วฝนจะตก
ฝนจะตกเนาะลูกป้าเรารีบกัน ฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกค่ะพี่น้อง ฝนก็มืดมาแล้ว
ฮะ เจอแล้วผมเจอด้อก
โอ ยฝนไกลๆจะตกฟ้าก็มืด
ผมเจอเห็ดแดงตรงนี้
ต้องกรีบกลับแล้ว
ทุกคนก็จะงงว่าเจอได้ไง
พอบ่พอบ่
พอแล้ว
พอแล้วก็ไปเลย
นี่
ไหมัน ไหเห็ดไหเห็ดมันเป็นไหมัน ไหเห็ดอย่างโอ้เห็ดเพิง เห็ดเพิงเหลือง
ว้าว
ว้าวหยิกออกหน่อยๆ
พยาแค่ขาหัก
เอาไป
วันนี้ เล่นเลื่อนดีนะ
ลื่นดีก็เห็ดเพิงมันลื่นเนาะเอาไป
หัวหลุดไม่เป็นไรนะ ตามมาเจอไว้
ไป
เจอพ่อง
เป็นไร
เห็ดพ่องนี่ไง
ไหน
เห็ดพ่อง ทำไมเมื่อกี้ป้าตาไม่เจอเนาะ
นี่ โอ้ก็ปะตันตาไม่ดีเนาะโอ้เห็ดเพิง เห็ดเพิงอุ้ย
นี่อีกแล้ว
เอาเร็วเร็ว
นี่อีกแล้ว
อู้ หลายดอกเลยลุงบาทเลย นี่เห็ดเพิง
โอเคเจอ
เห็ดเพิงเหลืองเห็ด เพิงนกคุม เอาเก็บ
อุ้ย
ปะตังกระตาบดีเนาะ เด็กหน่อยตาดีไงอ่ะเก็บ ไหนขอเบิ้งคูเนี่ย
นี่ดูเลย
ไหนดูสิเอามาให้ป่าเบิ้งเนี่ย โอ้ได้แกงแล้วเอาไป
ตามได้เลย
เจอไหม
เห็นยัง นี่ไง
พอบอพอบอ
นั่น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  เห็นเปล่าขาวๆอ่ะ
ขาวเหรอ
เออดอกเล็กๆดอกเล็กเล็กเล็กติดๆมันต้องเก็บนะเหยียบนั่นเหยียบนั่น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  แล้วก็นี่
อ๋อ
เอา
นี่ดอกนึงนะหาม
ไหนไหนไหน
ดอกนี้ไม่เอาใช่ไหม
เออดอกเล็กๆบ่เอา
ไม่ต้อง ไม่เอาโอ้
เอาแต่ดอกใหญ่ๆ
อันนี้นี่ต้นไม้นี่
เห็นแล้ว
แล้วตัวนี้ด้วยนี่
เอาเก็บ เปิดไปใหม่น้ำปีแล้วปากก็เนี่ยบ่เห็นเลยนี่ อ่ะ
ตัวนี้ดอกยังเล็กอยู่เก็บไว้ก่อน
เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อยโชว์หน่อย ไป
อีกแล้ว
นี่ไงสองดอก ดอกเล็กๆไม่ต้องเก็บนะหามนะ ไว้มันใหญ่ดีค่อยมาเอา
เอาแต่ดอกใหญ่ๆมัน เอาแต่ดอกใหญ่ๆดอกน้อยๆไม่ต้องเอา ไหนไหนเจอยังจ๊ะ
นี่
โอ้มันเนาะ
มาเลย
มันคือสิได้แกงอยู่ให้เบิ่งล่ะ
นี่
ไหน
ทางนู้นด้วย
บ่ให้เบิ่งเอาเก็บ
เก็บ แล้ว
มาเก็บมา
เอาเข้ามาใกล้ๆเลย
นี่ด้วยนะดอกนะ
ได้เลย
นะ
เก็บ อ่ะ
จะมาต่อ
เอาไป
มา
อ่ะ
นี่ โอ้ ได้อยู่นะ
เก็บเลยเก็บเลย
ลงมานั่งหักขาอีก
อ่ะ เอารีบรีบอ่ะเร็ว
ทำก็ต้องหักขาด้วยนะ
ๆเราไม่ได้มีดมาอ่ะ
นู่นติด
เอาออกนิดหน่อยเอาไป ไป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 
เห็นไหมน่ะดอกนึงนั่นน่ะอยู่เป็นแปลนนั่น
ไปได้
ออกเป็นแปลนออกเป็นแปลนเลย น่ะเป็นแปลนดอกนึง
โอเคเห็นแล้ว
อ่ะเก็บ
หมานบ่เนาะมันหามเลย
เอามา
เต้นเลยหมานหมานเด้อ
ไป
โอ้เห็นได้จริงๆ
ไปกันเลยเอาไป
ตกใจมาจากไหนอะ
อ้าว
สำนีเนาะค่ะพี่น้องฝนกะสิตกแล้ว ได้อมหน่อยนึง อ่ะ เดี๋ยวมื้อหลังมาหาใหม่ฝนไม่ไก่ตกแล้วอ่ะมาค่ะจบคลิปแค่นี้เนาะค่ะเนาะฝากกันยังเนาะน้องกิ๊บเต็ม
กดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดแชร์น้องดี Channel
Channel เนาะ ถ้าลาไปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาเป็นกำลังใจให้เรามีคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะไปแล้วฝนไล่อ่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปิดเลยมันปะ
ทำไมแดงเยอะจัง